สวัสดีค่ะ ยายปลาจ้า วันนี้ยายปลามารีวิวกล้อง GoPro เก้า เนาะนะคะของตัวนี้นะคะ คือยายปลาแกะกล่องแล้วนะคะ แล้วก็ไปใช้งานเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ถึงกล้ามารีวิวอีกทีนึงเนาะนะคะ ไม่งั้นไม่รู้ว่าวิธีการใช้งานใช้แบบไหน ยายปลาก็จะมารีวิวในการใช้งานแบบง่ายๆคร่าวๆให้ชมกันเนาะนะคะ เรามาทำความรู้จักกล้องตัวนี้ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะนะคะก็กล้องตัวนี้มีเลนส์ด้านหน้านะคะ เลนส์ด้านหน้า แล้วก็ถ่ายภาพได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ นี่นะคะ ถ่ายภาพได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ GoPro เก้า เนาะนะคะ แล้วก็สามารถถ่ายภาพใต้น้ำได้นะคะ ถ่ายภาพใต้น้ำได้เนาะนะคะ เรามาดูกันนะว่าเขามีอะไรบ้างเนาะนะคะ ด้านข้างของกล้อง GoPro เก้า นะคะ ก็มีปุ่มปิดเปิดตัวนี้นะคะ ปุ่มปิดเปิดของกล้องนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ อย่าไปแตะต้อง อย่าไปงัดไปแงะนะคะ ตัวนี้อันตรายนะคะ ตัวนี้อันตรายนะคะ คือเหมือนเป็นเขาถ่ายภาพใต้น้ำได้นะคะ ก็คือตัวนี้เหมือนตัวระบายความชื้นความอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ของกล้องเนาะนะคะ ถ้าเรางัดแงะนะคะ กล้องนี้เจ๊งเลยนะคะ แล้วก็ที่เขาประกันไว้ให้เราเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่รับนะคะที่ศูนย์เนาะนะคะ มาด้านบนเนาะนะคะ ด้านบนก็คือนี่นะคะ มีปุ่มนะคะ ปุ่มชาร์จก็คือปุ่ม ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะคะ ก็คือนี่นะคะ หนึ่งปุ่มเนาะนะคะ ด้านหน้าก็เลนส์นี่สามารถถอดได้นะคะ เลนส์ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเรามีเงินไปซื้อเลนส์สำรองไว้นะคะ เราก็เอามาเปลี่ยนได้นะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ มาด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้ก็คือเป็นฝานะคะ ฝาปิดกล้องนะคะ เราสามารถเปิดได้ตัวนี้นะคะ เปิดได้ตัวนี้นะคะ บางคนเข้าใจผิดนะ นี่จะเปิดใส่แบตเตอรี่นะคะ ใส่แบตเตอรี่ชาร์จแบตนะคะ คิดว่าเป็นตัวนี้งัดแงะใหญ่เลยนะคะ อย่านะคะ อย่าแตะต้องนะคะ ข้างที่มีเลขเก้าแล้วมีปุ่มเปิดปิดเปิดตรงนี้นะคะ อย่าแตะต้องนะคะ ข้างล่างนี้เนาะนะคะ แตะต้องงัดแงะหรือจะเปิดฝาข้างนี้ข้างเดียวนะคะ สำหรับใส่แบตเตอรี่ใส่ซิมที่ชาร์จแบตด้านนี้ด้านเดียวเนาะนะคะ แล้วเรามาดูด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างก็คือเป็นที่ สำหรับติดตั้งขากล้องที่ติดกับขากล้องเนาะนะคะ ก็มีนี่นะคะ นี่นะคะ เราสามารถ แงะขึ้นมานะคะ สำหรับใส่กับขาตั้งกล้องนะคะ เราซื้อกล้อง GoPro เขาก็จะมีตัวนี้มาให้เราเนาะนะคะ ตัวนี้ให้เรานะคะ คือสำหรับใส่กับตัวนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีน็อตตัวนี้ให้เราด้วยนะคะ ยายปลาออกมาแค่ที่สำคัญเนาะนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ นี่หมุนน็อตลงไปนะคะ แล้วก็จะเสียบกับขาตั้งกล้องได้เลยเนาะนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราเลิกใช้เราก็ถอดออกนะคะ ถอดออกจากขาตั้งกล้องเราก็ตรงนี้ก็เก็บภาพได้นะคะ แล้วก็เอาใส่กระเป๋าเดินทางกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตได้สบายนะคะ ยายปาก็พกพาไปตลอดเนาะนะคะ ก็คือใส่นี่นะคะ คือยังไม่ได้ติดไอ้ฟิล์มกันลายนะคะยายปาก็จะใช้นี่แหละค่ะ ผ้าเช็ดแว่นนะคะห่อหุ้มไปนะคะเวลาทำความสะอาดห้ามใช้กระดาษทิชชู่นะคะเพื่อนๆ ใช้ได้ก็คือผ้าเช็ดแว่นอย่างเดียวเนาะนะคะทีนี้เรามาดูกันเนาะนะคะยายปาจะเปิดนะคะ ด้านข้างให้ชมเนาะนะคะว่า <coughs> ใส่แบตยังไงเนาะนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะง้างลงนะคะใครเล็บยาวนี่ต้องระวังหน่อยนะคะง้างนะคะแล้วก็ นี่กดลงนะตัวนี้กดลงนะคะกดลงอย่างเดียวนะคะกดลงไปอย่างนี้แล้วก็ง้างขึ้นนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นนี่นะคะที่ใส่ แบตเตอรี่แล้วก็มีอ่าข้างนี้นะคะ เห็นปะคะข้างนี้ก็คือที่ใส่ซิมซิมการ์ดของกล้อง GoPro เนาะนะคะ ด้านล่างที่เราเห็นรูนี่นะคะด้านล่างนี้นะคะก็คือตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะชาร์จแบตเตอรี่เนาะนะคะ เราซื้อกล้อง GoPro นะคะถ้าซื้อที่เมืองไทยบางเจ้าเขาก็ให้แบตเตอรี่มาก้อนเดียวนะคะแต่ยายปาซื้อที่ต่างประเทศนะคะก็คือได้แบตมาสองก้อนเนาะนะได้แบตมาสองก้อนแล้วก็ยายปาของยายปารับประกันสองปีเนาะนะคะที่เมืองไทยบางที่เขาก็ปีเดียวนะคะเออแต่ที่ต่างประเทศก็คือสองปีนะคะอุปกรณ์เสริมขาตั้งกล้องอะไรเงี้ย นะคะก็ของยายปาไปซื้อเองเนาะนะคะแต่ที่เมืองไทยบางเจ้าเขาก็ ซื้อเองบางเจ้าเขาก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วแต่ราคาถ้า มันราคาเพิ่มขึ้นก็คือเหมือนเขาบวกขาตั้งกล้องอะไรต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ เรามาดูวิธีการใส่นะคะใส่ ตัวนี้นะคะใส่แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะเราก็ใส่ลงไปนะคะนี่ นะคะอย่าใส่ผิดนะคะนี่ใส่อย่างนี้ลงไปเนาะนะคะ นี่ลงไปเลยนะคะ นะคะ <coughs> แล้วก็มีใส่ซิมนะคะ บางบางเจ้าเขาก็มีซิมมาให้เรียบร้อยแล้วบางเจ้าเขาก็ยังไม่มีซิมนะคะเราจะใส่ ใส่ซิมก่อนก็ได้หรือใส่แบตก่อนก็ได้นะคะใส่ซิมเราก็ต้องหันหน้า หันซิมไปทางอ่าตรงเนี้ยนะคะที่มีตรงเนี้ยนะคะหันไปหาแบตเตอรี่นะคะ เอาทางนี้ออกมานะคะ นี่ใส่ลงไปนะคะยายปาก็จะใช้ ใส่แบตก่อนเนาะนะคะแล้วก็กดลงไปนะคะ กดให้ อ่า เดี๋ยวเนาะ นี่ กดลงไปอย่างนี้นะคะ มือ ใส่ลงไปปุ๊บนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ถ้าเราจะชาร์จแบตเราต้องเปิดฝาออกนะคะ แล้วก็ชาร์จเนาะนะคะ เขาก็จะมีสายชาร์จให้แต่ไม่มีตัวเสียบนะคะ ไม่มีตัวเสียบก็ไฟฟ้าให้เรานะคะ เราก็ยายปาก็ใช้เสียบกับคอมพิวเตอร์เนาะนะคะ เรามาเสียบชาร์จกับคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ใช้สายเสียบที่เขาให้มาเนาะนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะยายปา ยายปาใส่ลงไปแล้วเขาเปิดกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ กดลงไปแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะเนาะนะคะ <coughs> เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนเนาะนะคะ ยายปาก็ตั้งกันสั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ จากนั้นมานะคะ เราก็มาใช้วิธีการเปิดเนาะนะคะ นี่เปิดตัวนี้นะคะ เปิดปุ่มตัวนี้ตัวเดียวนะคะ เขาก็จะมีไฟ แดงขึ้นเนาะนะคะ แล้วก็จะมีเสียงปิ๊ดๆ ถ้าซื้อมาใหม่เลยนะคะ ถ้าซื้อมาใหม่อะ ไฟเขาจะแดงแล้วเสียงดังติ๊ดๆนะคะ แต่นี่ยายปาปิดเสียงเนาะนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ เปิดกล้องปุ๊บนะคะ เปิดปุ๊บเขาก็จะมีเมนูให้เราตั้งวันเดือนปีก่อนนะคะ แล้วก็เวลานะคะ เวลาต่างๆเนาะนะคะ พอเราเปิดกล้องปุ๊บนะคะ เขาจะให้เราตั้ง วันเดือนปีแล้วก็เวลานะคะ วันเวลาเนาะนะคะ ให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยนะคะ ยายปาก็มารีวิวแบบคร่าวๆให้ชมกันเนาะนะคะ เอาแบบที่เข้าใจง่ายๆอ่ะเนาะนะคะ เอานะคะคลิปนี้เนาะยายปาก็ มารีวิวกล้อง GoPro วิธีการใช้งานอ่ารอบข้างใช้งานยังไงอะไรยังไงเนาะนะคะ คลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงเนาะนะคะ เนี่ยค่ะเนาะนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ